ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ พบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดชยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยสำหรับตัวของเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นในส่วนของตัวการไกด์ตัวละคร Sasuke อุจิฮะร่าง VS Jigen and Isshiki นะครับผมในส่วนของตัว Seven Star ชุดที่หนึ่งนะครับผมที่มาครั้งแรกในส่วนของตัวฉลองครบรอบ ห้า ปี Anniversary เลย มาพร้อมกับตัวของ Naruto Baryon เป็นตัวฉลองครบรอบ ห้า ปี ตัวใหม่พร้อมกัน สอง ตัวนั่นเองนะครับผมก็ตัวของตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวไกด์เกี่ยวกับในส่วนของตัวแนวทางการปั้นตัวละครนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวแนวทางการเล่นการ combo skill หรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับผมซึ่งยังเป็นในส่วนตัวเซต skill พื้นฐานเริ่มต้นอยู่เพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีการจัดเซต skill อะไรนะครับผมเพราะว่าเป็น skill ที่ให้มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผมก็สำหรับตัวเกะนะครับผมในส่วนตัวไกด์ตัวนี้นะครับผมอาจจะฟังดูเหมือนผมจะลำเอียงนิดนึงหรือแบบว่าอาจจะพูดดูอะไรที่มันแบบว่าไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมแต่สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้มันเป็นความจริงนะครับและคุณก็ต้องยอมรับ เพราะแม้กระทั่งคนที่มี Sasuke ulti ว่าสิบห้า และ limit break บวกสอง Link Board part ที่ สาม สุดนะครับผมเขาก็ยังบอกเลยว่าเกรดตัวนี้มันเกินเยียวยาได้จริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยลองรับฟังพิจารณาเนื้อหาต่อไปนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ตัดสินใจให้ดีๆนะครับผมแต่ก็แน่นอนครับต่อให้มันจะตัวมันจะเกินเยียวยาแค่ไหนครับเราก็ต้องทำไกด์ออกมาเพื่อให้สำหรับคนที่ต้องการจะปั้นตัวละครตัวนี้ หรือว่าต้องการที่จะเล่นตัวนี้แบบจริงจังนะครับผมเราก็จะพร้อมที่จะเสนอให้ในทางเลือกที่คุณสามารถทำได้นั่นเองโอเคเชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหานะครับผมถ้าเกิดผมพูดติดขัดพูดลิ้นพันและพูดไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วย ผมมีหวัดลงคอนิดหน่อยนะครับผมเลยอาจจะทำให้ดูพูดเหมือนไม่อ่าขัดขัดนิดนึงนะครับผมหรือว่าพูดไม่ชัดนะครับผมต้องขอโทษด้วยกันนะโอเค มาเริ่มกันที่ส่วนแรกคือในส่วนตัว skill แล้วก็ตัวของ status พื้นฐานนะครับผมสำหรับตัวของ Sasuke ครับสำหรับ skill พื้นฐานที่ตัวเกมให้มาก็จะมีส่วนตัว skill Limit Break ซูซานโอที่สามารถลดอมตะได้นะครับผมแล้วก็ลดการสถานะได้ด้วยบวกหนึ่งนะครับลดอมตะบวกสองลดได้ทั้งอมตะและการสถานะนะครับผมก็ควรบวกสองนะหรือไม่ก็คือแค่บวกหนึ่งอย่างเดียวก็สามารถเล่นได้ครับผมไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะบวกสองเนี่ยต่อมาครับ skill เพลิงดำครับก็เป็นในส่วนของการลดอมตะได้สามวินาที เป็น skill สำหรับ follow up ครับที่สามารถเอาไปให้เพื่อนเนี่ยเรียกออกมาใช้งานได้นะครับผมสามคือในส่วนตัว skill ปาคุไนครับเป็น skill ในส่วนของการปาคุไนสลับตำแหน่งกับดักเอ้ยสลับตำแหน่งตัวละครของโบรุโตะออกมาและใช้กระสุนกงจักรนะครับผมเป็น skill สำหรับการ awake นะครับเพื่อใช้ follow up เพื่อนออกมา ก็ skill เพลิงดำเป็น skill ที่ให้เพื่อนเรียกออกไปใช้นะครับผม skill ปาดาบคือที่ skill ที่เราเรียกเพื่อนออกมาช่วยนั่นเองนะครับผมโอเค ulti เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว Two Power Underrate นะครับผมก็เป็นในส่วนของตัวคุรามะนะครับผมกับตัวของ Susanoo Perfect Form ที่ทำการโจมตีพร้อมกัน ซึ่งข้อดีของมันคือการโจมตีสอง damage นะครับผมสองฮิตเลยฮิตแรกเนี่ยจะเป็นการทำ damage คู่กันของคุรามะกับ Susanoo ลดอมตะสองวิ หลังจากนั้นปุ๊บมันจะทิ้งเพลิงดำไว้บนพื้นครับและลดอมตะอีกสองวิถ้ากับว่าเกะเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยมันลดอมตะได้ถึงสี่วินาทีเลยนะครับผมจากตัวของ ulti ของมันเอง ก็ถือว่าเกรียนนะเพราะว่าสามารถทำ damage ทะลุไอตัวของ skill Limit Break ธรรมดาทั่วไปได้เลยนะครับผมก็ตามนั้นรวมถึงถ้าเกิดว่าตัวละครตัวไหนก็ตามเนี่ยมันทำการกด skill อมตะขณะยังอยู่บนเพลิงดำของตัวเกะเนี่ยอมตะก็จะโดนลบหายทันทีนะครับผมก็เป็น ulti ที่เกรียนนะยอมรับว่า ulti มันเกรียน การเก็บเกรดแดงเต็มของ ulti Sasuke นะครับผมถ้าเกิดคุณ ulti ว่าสิบห้าและเกรดแดงเต็มนะครับกดใช้งานเนี่ย ulti ของเกะสามารถเพิ่ม cooldown skill ให้กับตัวละครที่โดนได้นะทะลุอมตะและกันสถานะ ซึ่งความยาวนานของตัวมันเนี่ยผลทวีคูณถึง สามถึงสี่ เท่าเลย ก็คือระดับเดียวกับตัวของเกือบเท่านะครับเกือบเท่าตัวของรูปปั้นหมาทองคำที่ทำให้ cooldown skill คุณเนี่ยแทบจะหยุดไปเลยถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะครับผม cooldown ulti คุณเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ วินาทีใช่ไหมครับผมมันอาจจะกลายเป็น หนึ่งร้อยสาม อาจจะกลายเป็น เก้าสิบ วินะครับอาจจะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วิเลย คือเกือบ สอง เท่าครับ cooldown skill คุณนี่แบบว่าแบบตั้งแต่เริ่มเกมจนแบบจะจบเกมครับคุณถึงจะ cooldown skill ulti มา skill คุณจาก cooldown ห้า วิอาจจะกลายเป็น สิบห้า หรืออาจจะกลายเป็น ยี่สิบ นะครับคือมันเพิ่มหนักระดับนั้นเลย เพราะฉะนั้นตัวละครที่มันจะแก้ทางตัวของเกะได้เนี่ยคือตัวละครที่มันสามารถลบ cooldown skill ออกไปได้ นี่คือตัวที่มันแก้ทางแบบสุดๆแล้วนะครับอย่างเช่น ulti นารูโตะแบริออนลบ cooldown skill ออก ulti รุ่นเจ็ดนะครับผมลบ cooldown skill skill อาชูรานะครับผมหรือตัวละครที่มันลบ cooldown skill ได้เกชาโดน้องลินนะครับผมตัวละครเหล่านี้เนี่ยที่เป็นตัวแก้ทางตัวของเกะตัวละครเกะเป็นตัวละครสายสีเขียวนะครับซึ่งเป็นประเภท support ที่ตำแหน่งหน้าที่การ sup ของมันเนี่ยมีแค่สอง skill คือ skill เพลิงดำที่เป็น skill ในสองการเอาให้เพื่อนเนี่ยเรียกออกมาช่วยเพื่อลดอมตะนะครับแล้วก็ตัด buff นี่คือข้อดีของมันในส่วนของตัวเพลิงดำเลย กับสองครับในส่วนตัว skill ulti มันเนี่ยเพิ่มอมตะให้เพื่อนได้ สิบห้า วิครับเป็นในส่วนตัว sup อย่างเดียวที่ผมมองว่ามันดีสำหรับตัวของเกะนะ โอเค แล้วก็ต่อมาครับเป็นในส่วนการปั้น status นะ ตัวเกะนะครับตำแหน่งการเหมาะหน้าที่ของมันในการใช้งานเนี่ยมีแค่ในส่วนของการโซโล่บุกบ้านนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็คือเป็นตัวตามก็ไม่ work นะครับผมเป็นตัวละครนำทีมก็ไม่ work ครับผมต้องโซโล่อย่างเดียวเท่านั้นเพื่อเอาชีวิตตัวเองรอดอย่างเดียวนะครับผมเป็นเกมระทึกเกมสยองขวัญเลยเพราะอะไรครับผมตัวของเกะเนี่ย skill ของตัวเองนะครับผมมีอมตะแค่ skill เดียวคือการปาดาบ และการปาดาบของเกะมีอมตะแค่ สอง วินาทีเท่านั้นครับแต่ไม่ว่าจะเป็นตัวของ skill ซูโนโอที่เป็นในส่วนของตัว iframe ธรรมดานะครับผมและความ epic ของเกมคือ เกมบอกว่าเกะนะครับ skill ซูโนโอเนี่ยมีส่วนตัว buff Super Evasion Rate นะครับผมที่เป็น buff หลบหลีกระดับสูงสุดของเกมณปัจจุบัน ซึ่งเหนือกว่า Evasion Rate ระดับ Huge Plus นะครับผมนั่นหมายความว่ามันสามารถหลบหลีกได้ระดับแม้กระทั่งตัวของ skill ทะลุ iframe นะครับผมแต่ความเอี้ยนะครับขอขอหยาบนิดนึงนะความเอี้ยของมันเลยนะครับผมคือ skill เนี่ยคุณจะได้ buff effect Super Evasion Rate หลังจากที่คุณกดใช้งาน skill เสร็จแล้วนะครับผมนั่นหมายความว่า ขณะที่คุณกำลังกด skill ซูโนโออยู่เนี่ยตลอด สามจุดห้า วินาทีครับ คุณไม่ได้มี buff อะไรเลยอยู่ในตัวเอง ไม่มี buff หลบหลีกครับ มีแค่ iframe ธรรมดาที่ต่อให้เป็น skill สี่ดาวที่ทะลุ iframe ได้เนี่ยก็ยังตีและฆ่าคุณได้เลย คุณสามารถติดใบติดช็อตติดมึนงง ติด slow ทุกอย่างครับคาซูโนโอได้ คุณสามารถโดนฆ่าตายคาซูโนโอได้ครับ คือความแย่ของเกจคือมันเป็น skill limit break ตัวแรกของเกมที่อ่ามันคือ limit break ของตัวละครครับ มันเป็นควร skill ที่จะควรมีอมตะครับ เพื่อที่ผู้เล่นเนี่ยกดปุ๊บคืออุ่นใจว่ากด limit break คือ save ชีวิตตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ แต่เกจไม่ใช่ครับ เกจกด skill ไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็น skill เพลิงดำ skill ปาดาบหรือว่า skill ซูซโนะเนี่ยไม่มี skill ไหน save ชีวิตเลย ไม่มี skill ไหนที่เกจรู้สึกว่ากดแล้วจะปลอดภัยต่อชีวิตนอกจาก ulti ครับ skill ปาดาบเนี่ยปาไปคุณก็ต้องรอ หนึ่ง วินาทีครับกว่าคุณจะได้ buff อมตะครับคุณสามารถโดนฆ่าตายก่อนได้เลย ถ้าเกิด ulti คุณโดนเพิ่ม cooldown ครับหรือว่า ulti คุณยังมาไม่ทันเนี่ยแล้วยังไม่ได้กดใช้งาน ulti ครับไม่มีอมตะนะครับจาก skill ไหนเลย คุณก็เจาะอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคือ skill เกจนี่คือเกินเยียวยาจริงๆนะครับผมคุณต้องเล่นแค่การ ulti เดินทีละห้องทีละห้องเท่านั้นนะครับผม ในส่วนของตัว status พื้นฐานนะครับเกจเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือมันเล่นเป็นในส่วนของตัวละครโซโล่อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณจะ sup เพื่อนอ่ะมันมีแค่ skill เพลิงดำครับที่คุณเอาไปให้เพื่อน sup ก็คืออย่างเช่นเอาไปให้รุ่นเจ็ด follow up หรือเอาไปให้คาวากิหรือว่าตัวละครบรูโตะมัน follow up skill นะครับผมตัวของเกจเนี่ย follow up ที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวนารูโตะร่าง Baryon Mode แค่ตัวเดียวเลยนะครับผมเพราะว่า skill ปาดาบของเกจนะครับผมมันเป็นการทำ damage ระยะไกล ซึ่ง damage รอบตัวในระยะใกล้เนี่ยไม่มี จึงแนะนำว่าเป็นในส่วนของตัว Baryon ดีที่สุดนะครับแต่ Baryon ผมใส่ให้ตัวของบรูโตะอยู่นะผมเลยเอาซากุระมาใส่ให้แทนชั่วคราวครับผมผมไม่ได้เล่น status พื้นฐานครับอัดเป็น เอ ที เค ล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ต้องทำเลือดไม่ต้องทำ defense อะไรเลยนะครับผมก็คืออัด เอ ที เค อย่างเดียวเลย status มีทั้งหมด สอง ชุดด้วยกันนะครับผมหนึ่งก็คือในส่วนตัวสั้นสถานะแบบปกตินะครับผมอุปกรณ์ประจำตัวของ Sasuke หกดาว สอง ชิ้นนะครับผมให้ทำเป็นในส่วนการต้านสถานะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนตัว Link Board part ที่ สอง ของ Sasuke ครับผมเมื่อคุณอัพสุดเนี่ยคุณจะได้ส่งการต้านสถานะ Parasite หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้านช็อตนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณต้องทำการต้านสถานะติดใบนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวของอุปกรณ์นินจาหกดาวของ Sasuke หลังจากนั้นครับพอคุณทำต้านร้อยให้เกตได้แล้วนะครับในส่วนของการต้านการติดใบ คุณสามารถอัด เอ ที เค เท่าไหร่ก็ได้ตามที่คุณต้องการครับซึ่งขอแนะนำว่าขั้นต่ำเนี่ยควรอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับผม ห้าหมื่นห้าพัน เลยนะครับผมเพราะว่า ulti ของเกตคือ ulti ที่ใช้ในกรณีของการแหกบ้านนะครับผมคุณจำเป็นต้องมี เอ ที เค และ damage จากตัวของ skill หรือว่า damage จาก ulti เนี่ยที่เยอะ damage พื้นฐานของตัวละครก็เป็นสิ่งที่สำเป็นที่สำคัญครับจึงอย่างที่ผมบอกคือคุณต้องทำ เอ ที เค เยอะมากครับผมเพื่อให้เพลิงดำจาก ulti ของเกตเนี่ยมันทำ damage แรงหรือว่าสามารถจัดการศัตรูบ้านในได้นั่นเองนะครับผมเวลาคุณสู้แต่ละห้องเนี่ยคุณอาจจะเป็นที่จะต้องเสี่ยงเพื่อเรียกศัตรูออกมาแล้วกดใช้งาน ulti นะครับผมแต่ว่าคุณอาจจะทำการกด skill เพลิงดำนะครับผมจาก ulti นะครับผมแล้วก็วางไว้บนพื้นแล้วก็ต่อ combo skill ก็ได้อันนั้นอยู่ที่ส่วนการเล่นนะ สองครับต่อมาในส่วนตัว status ชุดที่สองเนี่ยเป็นการใส่อุปกรณ์ต้านสถานะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเกตนะครับก็ยังสามารถใช้ในสองการกันบ้านได้อยู่ ซึ่งก็จะมีการใช้ สอง รูปแบบ หนึ่ง ก็คืออุปกรณ์ไกลกับ สอง คืออุปกรณ์ครบรอบ ห้า ปีปีใหม่นะครับผม New Year อุปกรณ์ไกลเนี่ยเป็นในส่วนของการเพิ่มในส่วนของการต้านสถานะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่จะได้เป็นในส่วนตัวเลือดกับ Defense นะครับผม ตัวของ Defense เนี่ยเพิ่มในความถึกให้กับตัวละครนะครับผมทำให้เกตสามารถยื้อเวลาได้นิดหน่อยนะ เพราะว่าเกตไม่มีอมตะมันยื้อเวลาได้ยากจริงๆนะครับผม เลยไม่ค่อยเหมาะกับการกันบ้านเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปบุกบ้านครับ มันจะมีอุปกรณ์นินจาอีกชิ้นหนึ่งที่เหมาะกับเกตตัวนี้มากครับผม เกตเป็นตัวละครสีเขียวครับจึงต้องการ เอ ที เค ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ได้มีตัวของอุปกรณ์นินจาเยอะนะครับผมอุปกรณ์ชิ้นนี้จะตอบโจทย์คุณครับผมเพราะว่า หนึ่งครับคุณจะได้ในส่วนของการต้านใบต้านช็อตและต้านมึนงงสามอย่างเลยนะครับผมแบบว่าคุณใส่ห้าชิ้นหรือหกชิ้นเนี่ยคุณก็จะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครบนะครับผมพร้อมกับได้ เอ ที เค นะครับผมตั้งแต่ ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย คุณก็ตีบวกสวยๆไปเลยครับสักพันหนึ่งอะไรอย่างนี้ เอช พี อีก แปดพัน นะครับผมก็คือ ห้าพันถึงแปดพัน สวยมากครับผม status เนี่ยใส่ไปสัก ห้า ชิ้นหรือ หก ชิ้นนะครับผมก็ได้ต้านร้อยครบแล้ว แล้วคุณยังมีอุปกรณ์นินจาประจำตัวเหลืออีกทั้ง แปด ช่องหรือ สิบ ช่องนั่นเองนะครับผมทำให้คุณตัดทำ เอ ที เค เพิ่มได้ คุณสามารถทำ เอ ที เค ซาสึเกะเนี่ยได้ยันสูงสุดถึงระดับประมาณ หกหมื่น เลยนะครับผมถึงจะเป็นตัวสีเขียวก็ตามแต่ดันได้ถึงระดับนั้นเลยนะครับผมถ้าบวกกับตัวของ เอ ที เค จาก Link Board part ที่ สี่ ด้วยในสองช่วงต้นเนี่ยก็สามารถไปได้ระดับ หกหมื่น up บวกๆเลยนะครับผม เอ ที เค คุณจะแรงมาก skill คุณจะแรงได้ระดับหนึ่งแล้วก็ ulti เนี่ยก็เพิ่มโอกาสในการจบบ้านในได้ง่ายนะครับผม ก็อุปกรณ์นินจาพิเศษนะครับผมมันจะมีในส่วนของตัวหนึ่งก็คือทุกๆครบรอบปีนะครับผมอย่างเช่นช่วงวันเทศกาลชมซากุระก่อนครบรอบ สี่จุดห้า ปีนะครับผมก็คือก่อนครบรอบครึ่งปี กับตอนนี้นะครับผมเป็นในส่วนตัวครบรอบ ห้า ปี Anniversary หรือก็คือครบรอบปีใหญ่ ก็เป็นในส่วนตัวเทศกาลหลังจากครบรอบ ห้า ปีคือกิจกรรม Happy New Year นะครับผมของตัว Vortex Ninja Vortex นะก็จะเป็นพัดตัวนี้มาในกิจกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าเกิดต่อให้คุณจะพลาดพัดตัวนี้ไปนะครับคุณดูไกด์ตัวนี้อยู่นะ แล้วในอนาคตเกตยังไม่มีการ re-kit skill ใหม่นะครับผมอุปกรณ์ไกลอุปกรณ์พัดยังสามารถใช้ได้ทั้งคู่นะแต่คุณจะเลือกว่าจะใช้อันไหนนะครับผมซึ่งถ้าเกิดมีอุปกรณ์ที่มันมีนอกเหนือจาก สอง ชิ้นนี้มา แต่ status เหมือนกันนะครับผมอาจจะเปลี่ยนตัวของ เอช พี กับ เอ ที เค ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ครับผมแต่ถ้าเกิดได้ต้านร้อยคุณก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้พิธีที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือทำต้านร้อยใส่อุปกรณ์นินจาหกดาวก็พอทำต้านใบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและที่เหลือก็คืออัด เอ ที เค ได้ตามที่คุณต้องการเลย เพื่อให้เกตเป็นตัวละคร solo Attack Mission นะครับผมตามนั้นเลย นี่ก็คือในส่วนตัว status เนาะตัวของ Ninja Way ก็อัพไปเลยครับ หนึ่งถึงเก้า นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากขึ้น สิบ ก็ขึ้น สิบ ไปได้ Follow up แนะนำเป็นในส่วนตัว skill สี่ดาวของ Naruto Baryon นะครับผมแล้วก็ประมาณนั้นนะโอเค เกตเป็นตัวละครที่เก่งในส่วนของตัวกิจกรรม Suppression นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณมีในส่วนของตัวเกตอยู่เนี่ยการเคลียร์ Suppression จะค่อนข้างง่ายนะก็ในส่วนของตัวการเล่น Attack Mission หรือว่าการเล่นกิจกรรมทุกอย่างในเกมเนี่ยเกตแทบจะเรียกได้ว่าไม่ค่อยเก่งเลยด้วยซ้ำนะครับผมไม่แทบจะหาประโยชน์ได้ยาก แต่ว่า Event Suppression เป็น Event ที่ทำให้เกตตัวเนี้ยเฉิดฉายได้นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากเคลียร์ Suppression ง่ายๆเนี่ยเกตก็จะเป็นตัวตอบโจทย์ของ ไอ ดี ของคุณนั่นเองนะครับผม ต่อมาสุดท้ายในส่วนของการรูปแบบการเล่นแบบตัวจริงนะครับผมคืออ่าการทดสอบใช้งานจริง แล้วก็ในส่วนของการ combo skill นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกว่า skill ของเกจเนี่ยไม่มี skill ไหน save ชีวิตได้เองได้เลยแบบจริงๆนะครับผม skill ปาดาบกดไปเนี่ยคุณก็ไม่ได้อมตะทันทีนะเห็นไหมครับคุณต้องรอนะครับผมประมาณหนึ่งวินาทีกว่าๆหลังจากคุณกด skill คุณถึงจะได้อมตะนะครับผมไม่ใช่ว่าจะ save ชีวิตได้เลย ถ้าเกิดปกติตัวละครตัวอื่นเนี่ยกด skill ปุ๊บมันควรจะได้อมตะเพื่อแบบว่ารอดจากตัวนู่นนี่นั่นนะครับผมแต่ว่านี่คือไม่ได้นะ skill ซูโนโอครับ ไล่ลำอยู่เกือบ สามจุดห้า วินาทีนะครับผมตั้งแต่แบบเริ่มขึ้นเป็นร่างแล้วก็กว่าจะสลายร่างนะครับผม สามจุดห้า วิตีไปเลยคือ สี่ วินาทีนะครับผมซึ่งตัวของ Limit Break Gauge เนี่ยมันขายการบวกสามครับเมื่อคุณอัพ skill Limit Break Gauge เป็นบวกสามนะครับผมก็จะได้ในส่วนตัว buff Super Evasion Rate มา สาม วินาที นั่นก็คือเมื่อคุณกด skill Limit Break ของเกจที่บวกสามเนี่ยซูซาโนโอของคุณนะครับจะมี Super Evasion Rate อยู่ทั้งหมด สาม วินาที จนตั้งแต่เริ่มจนจบ พอจบปุ๊บคุณจะได้ Super Evasion Rate เพิ่มมาอีก สอง วินาทีครับนั่นแหละครับก็จะกลายเป็น ห้า วิ ซึ่ง buff จะไม่ทับซ้อนครับผมต่อให้กดซ้ำสักกี่ครั้ง buff ก็จะไม่ทับซ้อน Super Evasion Rate ของเกจเนี่ยสามารถทำการลบล้างตัวเองทิ้งเวลาที่มันทับซ้อนได้ แล้วก็ขึ้น buff ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะในส่วนตัวการไม่ทับซ้อน buff นะครับผมแต่ก็ผมยังคิดว่ามันไม่ควรจะ save ชีวิตได้ดีกว่านี้ครับผมต่อให้ตัวของ ulti ที่มันไม่ทะลุ iframe จะตีเกะไม่เข้าก็จริงนะครับผมแต่ผมก็คิดว่าควรจะเป็นในส่วนตัวอมตะสัก หนึ่งถึงสอง วินาทีมากกว่า skill ปาดาบก็ยังแย่เลยครับผมนี่คือแบบไม่มีอมตะที่ Limit Break เนี่ยผมคิดว่าเศร้ากว่าเดิมอีกนะครับผมเพลิงดำก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็เพลิงดำเนี่ยสมมุติว่าคุณต้องการแสดงตำแหน่งกับดักในรัศมีด้านหน้า ตรงนี้คือตารางช่องนะครับผมอ่ะแล้วมีกับดักตรงนี้กับดักกับดักกับดักนะครับผมแล้วคุณกด skill นะครับผมฟึบ มันไม่ได้แสดงตำแหน่งกับดักตรงนี้ครับเพลิงดำมันจะพุ่งไปแบบข้างหน้าเลย จนกว่ามันจะชนสิ่งกีดขวางนะครับเพราะฉะนั้นคือคุณจะไม่เห็นกับดักที่อยู่ข้างหน้าคุณ คุณต้องหาสิ่งกีดขวางหรือสิ่งปลูกสร้างใกล้ๆคุณครับเพื่อกดเห็นไหมคุณถึงจะเห็นตัวของกับดักที่แบบว่ามันอาจจะขึ้นตรงนี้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 นะครับผมว่ากันไปก็ตามแต่ขนาดของตัวรัศมี damage นะครับผมประมาณนั้นเนี่ยในส่วนของตัวการเล่นนะครับ ถ้าเกิดว่าสมมตินะครับผมว่าตรงนี้มียันอยู่นะอ่ะตรงนี้มียันอยู่นะครับผมการเล่นเป็นยังไง เกตต้องพึ่ง ulti ครับก็หนึ่งคือ ulti วางบนพื้นเลยนะครับผมสองก็คือ skill เพลิงดำครับผมปาดาบแล้วก็ฟึบ นี่คือการจบแต่ละห้องของเกตนะครับผมหรือไม่ก็คือถ้าเกิดอยากจะเอาแบบนึงก็คือไม่อยาก ulti นะครับก็เพลิงดำปาดาบแล้วก็ฟึบ แบบนี้ก็สามารถ combo ได้เหมือนกันครับ เป็นการลดอมตะบวกกับดูดศัตรูลดเกราะก็ทำ damage จากตัวของซูซาโนโอเพื่อขัดให้ล้มนะครับผม พอล้มเสร็จปุ๊บครับก็ต่อด้วยเพลิงดำปาดาบแล้วก็ซูซาโนโอเนี่ย combo จะเป็นอย่างนี้ครับ เพลิงดำ ปาดาบ แล้วก็ซูโนโอครับผมเนี่ย combo ของเกะนะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นบางคนก็อาจจะเป็นปาดาบแล้วก็อันนี้ใช่ไหมครับ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าคุณอย่าลืมว่า skill ปาดาบของคุณเนี่ยคุณมันเป็น skill follow up นะครับ เพราะฉะนั้นคือคุณต้องกดทีหลังนะครับผม ก็เพลิงดำปาดาบนะครับผมฟึบ ทีนี้ครับผมระหว่างที่คุณเนี่ยเป็นซูซาโนโอและพุ่งไปหาศัตรูแล้วนะครับผมในตอนนั้นแหละครับผมที่เพื่อนของคุณเนี่ยจะออกมาช่วยตอนที่คุณยังเป็นซูซาโนโอพอดีนะครับผมแล้วก็จะโจมตีใส่ศัตรูที่ออกมาจากยันอะไรทำนองนั้น แต่ก็อย่างที่ผมบอกก็คือเกะมันต้องพึ่ง ulti อย่างเดียวครับ มันไม่สามารถใช้ skill สู้กับศัตรูได้แบบสูสีไม่มีทางเลย เพราะมันเป็นตัวละครสีเขียว และถ้าเกิดว่า Link Board passive มันมาเยอะขึ้นในเกมนะครับผมเกะยังไงก็ผมคิดว่ายัง meta ได้ไม่นานนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่า skill ของมันเนี่ยต้องพึ่ง damage จาก ulti อย่างเดียวเลย skill ทำ damage ได้แรงไม่พอเท่าที่ควรนะครับผมไม่มีผลทวีคูณ damage เกิน สาม ครั้ง แบบตัวของบรูโตะหรือคาวากินะครับผมมีแค่ผล buff ประจำตัวละคร ซึ่งยังแรงไม่พอนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของบรูโตะตัวคาวากิแล้วก็ตัวของเบริออนเนี่ยมันมีความเก่งในตัวของมันนะครับผมเบริออนทวีคูณ damage สามขั้นครับต้าน knockback ร้อยเปอร์เซ็นต์คาวากิทวีคูณ damage สามขั้นครับตัวของบูรุโตะทวีคูณ damage สองขั้นแล้วก็ต้าน damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างทั้ง ulti แล้วก็ skill นะครับผมเห็นไหมครับมันมีความเก่งคนละอย่างของมัน แต่เกะนะครับผมที่มันอาจจะดูดีก็คือในสองการเพิ่ม cooldown skill ระดับสูงครับเวลาคุณเจอบ้านในเนี่ยคุณ ulti แหกบ้านไปทิ้งเป็นเพลิงดำไว้บนพื้นนะครับผมมันก็จะทำให้ตัวของบ้านในเนี่ยตัวเพิ่ม cooldown skill ระดับสูง ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับ เพราะว่าเนื่องจากตัวของเกะวานาริงนินจาที่ re-kit ตอน สี่จุดห้า ปีเนี่ย เป็นตัวละครที่มี ulti เก่งที่สุดในปีนี้นะครับ ในส่วนของปี สองพันยี่สิบสอง แต่ว่าน่าตกใจคือ skill ของเกะวานาริงก็ยังออกทำออกมาได้ดีตามปกติเลย แต่ตัวของเกะ vs Jigen นะครับผม ulti เนี่ยก็ถือว่า tier ระดับ meta นะครับผม ก็คือมันเพิ่ม cooldown skill สูงมาก ใช้แหกบ้านได้ลดอมตะได้ถึง สอง ครั้งนะครับผม แต่ก็คือแบบว่า skill มันทำออกมาได้แย่เกินไปนะครับผม มันออกมาทรงเดียวกับเหมือนอินดรานะ อินดราเนี่ย re-kit ulti มาได้ดีครับ แต่ skill แย่อาชูราเนี่ย ulti ไม่ค่อย work แต่ว่า skill ดีครับผม มันคือสลับกันเลยนะ พอ re-kit ใหม่อีกรอบนึงของทั้งคู่เนี่ยอาชูรา perfect ทั้ง skill และ ulti ครับ ใช้ skill อันเก่าบวก ulti อันใหม่และ skill ใหม่นะครับผม ตัวของอินดราใช้ ulti อันเก่าบวก skill ใหม่นะครับผม ก็คือมันต้อง re-kit อีกรอบหนึ่งถึงจะลงตัวครับผม เกะมันอาจจะทรงเหมือนแบบนั้นครับ คือ ulti เกะมันโอเคแล้วนะครับผม แหกบ้านได้ทำ damage แบบปกติก็ได้ครับผม แต่ว่าคือ skill มันยังไม่ work อ่ะ มันต้องรอ re-kit ใหม่เท่านั้นครับ skill ถึงจะ work จริงๆ แล้วก็ถ้าเกิด re-kit ใหม่ผมก็คิดว่าไม่น่าเหมือนโบรูโตะกับคาวากิด้วย คือ limit break อันเก่าเนี่ยไม่น่าจะเหมาะนะครับผม เพราะเนื่องจากว่าเอ่อมันไม่มีอมตะนะครับผม เพราะฉะนั้นคือเพลิงดำเอามาติดยังดีกว่าเลยนะครับผม ulti เนี่ยก็ นั่นแหละนะครับผมทำการโจมตีสองครั้งนะ ทิ้งอ่าครั้งแรกก็คือโจมตีดอกใหญ่ ครั้งที่สองคือทิ้งเป็นเพลิงดำนะครับผม และเพิ่ม cooldown skill สูงมากนะครับผมเป็นอมตะนะเวลสิบห้าเนี่ยอมตะถึงสิบห้าวิเลยนะครับผมแล้วก็ได้ทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีมด้วยมันเป็นสิ่งเดียวที่ผมเรียกได้เลยว่ามันคือ sup จริงๆครับผมแต่ skill อื่นที่มันแบบว่า recover ให้เพื่อนได้อะไรแบบนี้ได้นะผมผมคิดว่าไอ้แบบนั้นอะ sup ปกติก็ทำได้ครับผมแต่คือแบบตัวนี้ยังไม่มีการสถานะให้เพื่อนเลยครับผมมันก็ทรงเดียวกับคุรามะ เค แอล เอ็ม ครับผมคือแบบว่า sup ที่ไม่สมบูรณ์นะครับผมเป็น sup หรือจะเป็น ดี พี เอส ก็ยังตอบตัวเองไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็คือเกรดตัวนี้นะครับผมให้ข้อสรุปโดยรวมนะสำหรับตัวของเจ็ดดาวชุดที่หนึ่งของตัวละครพร้อมกับเซต skill เริ่มต้นในสองตัวฉลองครบรอบห้าปี Anniversary ผมยังคิดว่าเกรดมันยังไม่เหมาะสมแต่การใช้งานเลยในแต่ละอย่างนะนอกจากว่าตัวของกิจกรรม Suppression เป็นเป็นตัวละคร meta ได้เลยอีกหนึ่งตัวสำหรับสายสีเขียวในการเล่น Suppression เพราะเนื่องจากว่าเป็น skill ของสายสีเขียวที่ลดอมตะได้นะครับผมพร้อมกับสามารถสลับลงมาเพื่อที่จะเป็นอมตะทั้งตนเองนะครับผมแล้วก็มีอมตะจาก ulti ต่ออีกนะครับผมคือทำได้หลายอย่างนะในสองตัว Suppression เนี่ยมันโอเคแต่อีเวนต์อื่นนอกเหนือจากนั้นพร้อมกับ Attack Mission นะครับผมก็เลือกตัวอื่นจะดีที่สุดนะครับผม ก็สำหรับการปั้นก็แล้วแต่คุณนะถ้าเกิดว่าคุณอยากเล่นเป็น ดี พี เอส จ๋าก็ทำต้านร้อยที่อุปกรณ์นินจาประจำตัวพอแล้วก็ที่เหลือก็ลง เอ ที เค หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ save ชีวิตหน่อยนะครับเพราะเนื่องจากว่าเกรดไม่มีอมตะคุณอยากได้ต้านไม่ต้านช็อต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณก็ใส่อุปกรณ์พิเศษของครบรอบปีไปนะครับผมแล้วแต่ท่านนะโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและไลฟ์ชิ้นต่อไปหวังว่าไกด์วิดีโอคลิปนี้จะเป็นประโยชน์คุณผู้ชมไม่มากก็น้อยถ้าเกิดพูดตรงไหนไม่ถูกใจหรือว่าไม่พอใจก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยไซโดโยรูบายเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับบ๊ายบาย